แหลมมาก ตอนถ่ายแม่งนั่งข้างกัน
เหรอพูดเหมือนกับว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ไม่รู้ไหม
มีทำตาตลับ
นั่งข้างกันเลย คลิปนี้นั่งข้างกันครับ
สวัสดีค่ะน้องบูมค่ะ
นี่อยู่ตรงนี้
ค่ะ
เนี่ย
สวัสดีครับน้องบูมครับผม ก็ Happy Birthday นะจ๊ะ มีความสุขมาก แล้วก็ ขอให้ หล่อๆรวยๆ แล้วก็ตั้งใจทำงานนะฮะ ตั้งใจเป็น นักแสดงที่ดีครับ แล้วก็ขอให้เข้า บัญชีจุฬาได้นะ แล้วก็ ขอให้ วันเกิดปีนี้เนี่ยเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ มีความสุขตลอดทั้งปีเลย โอเคไหม เจอกันในบูมเจอกัน บ๊ายบาย สู้ๆ